Là, on va prendre un autre, comme ça, on va jusqu'à...
ดอกไม้ค่ะ
นะครับ
Parce que au Sri Lanka.
Non, les deux, deux ou rien.
C'est les roues de vélo, quoi.
เรามาถึง เราต้องเดินนะ ครั้งหนึ่ง เราต้องเดินขึ้นดอย ธาตุดอยสุเทพนะครับ นะครับ นะ ต้องเดินนะ ดู หน่อยนึงนะ นี่ รูป ไปกันต่อ ขอพักก่อน ใกล้ถึงแล้ว พักก่อน
And I go there, I go to the heaven. Yeah? And now we are all good people. We go to the heaven this way. Huh? Yes. จริงเหรอ จริง จริงครับ จริงครับ We stay here for this long.
แล้วก็มาถึงแล้ว ถึงที่หมาย ไปดูก่อน ต่างชาติเยอะมากเลย ชาติเยอะมากเลยนะครับนะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับนะ
Dann kannst du das
Ja.
So, das macht es aber nicht mehr. Nee, das macht es ja schon.
เพื่อนๆได้เห็นครับ นี่เราก็อยู่ที่ธาตุดอยสุเทพนะครับเนาะ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ นี่ครับ มุมเดิม โอเคครับผม จบคลิปที่ดอยสุเทพนะครับ สวัสดีครับ